วันนี้มีนิทานเรื่องไดโนเสาร์กับการเผื่อใจ ในหุบเขาเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งชื่อว่าดิโน อาศัยอยู่
เดโน่
ดิโนเป็นไดโนเสาร์ที่มีหัวใจอ่อนโยนและเชื่อคนง่ายมาก ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เขามักจะเชื่อทันทีและทุ่มเทให้เต็มร้อยเสมอ วันหนึ่งดีโน่อยากสร้างรังหินใหม่ที่แข็งแรง เขาจึงไปขอให้เพื่อนๆช่วย ไตรเซราทอปส์กล่าวว่า เดี๋ยวฉันช่วยนะ พาเทโรดักทิลบอกว่า เย็นนี้ฉันจะเอาใบไม้ใหญ่ๆมาให้นะ สเตโกซอรัสยิ้มและพูดว่า ไว้เจอกันตอนบ่าย ฉันจะช่วยยกหินนะ ดีโน่ดีใจมากหางสั่น ของหางของเขากวัดแกว่งด้วยความตื่นเต้น เยี่ยมเลย เพื่อนๆจะมาช่วยกันแน่นอน เขาพูดซ้ำไปมาเพราะมั่นใจเต็มร้อย แต่เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยบ่าย เพื่อนแต่ละตัวก็มีเหตุผลจำเป็น ไตรเซราทอปส์ถูกแม่เรียกไปช่วยลากใบไม้ เพอโทโรดักทิลต้องบินไปช่วยพี่หาอาหาร สเตโกซอรัสเผลอเล่นเพลินจนลืมเวลา สุดท้ายไม่มีใครมาช่วยดีโน่เลย ดีโน่นั่งข้างกองหินเงยหน้ามองท้องฟ้านิดๆ แล้วถอนหายใจ เขาผิดหวังอีกแล้ว พอเราหวังมากเกินไป ก็เสียใจหนักเสมอ ขณะนั้นไดโนเสาร์ตัวโตใจดีชื่อว่าอาร์เจอร์ เดินเข้ามา ดีโน่ ทำไมซึมๆล่ะ ดีโน่เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้อาร์เจอร์ฟัง อาร์เจอร์หัวเราะเบาๆแล้วลูบหัวดีโน่ ดีโน่ เพื่อนทุกตัวอยากช่วยเจ้าจริงๆนะ แต่บางครั้งก็มีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นได้เสมอ เอ๊ะ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ ดีโน่ถาม อาร์เจอร์ยิ้มอุ่นๆ ก็เผื่อใจไว้นิดนึงไงล่ะ การหวังว่าเพื่อนจะช่วยเราเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าเรามัวหวังร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่เผื่อช่องไว้ ไม่เผื่อใจไว้เลย มันจะทำให้เป็นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด เจ้าก็น่าจะเจ็บหนักเหมือนวันนี้ ถ้าเผื่อใจไว้บ้าง เจ้าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า เพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจให้เจ้าผิดหวังหรอก ดีโน่ฟังแล้วพยักหน้าช้าๆ ดังนั้น เราก็ยังรักเพื่อนได้เหมือนเดิม แต่ไม่คาดหวังเกินไปใช่ไหม ใช่เลย อาเจอร์ตอบ และถ้าเจ้าเริ่มลงมือทำก่อน เพื่อนที่ว่างก็จะมาช่วยเองแหละ ได้ยินแบบนั้น ดิโน่ก็ลุกขึ้นยกก้อนหิน เล็กๆต่อ ไม่นานเพื่อนๆก็วิ่งมาอย่างรีบเร่ง ขอโทษนะดีโน่ เรามาช่วยแล้ว ดีโน่ยิ้มกว้าง ไม่เป็นไรเลย เราเผื่อใจไว้แล้วล่ะ เพื่อนๆจึงช่วยกันสร้างรังจนเสร็จอย่างสวยงาม และดีโน่ก็ได้เรียนรู้ว่า การรัก การหวัง และการเชื่อใจทำได้ แต่ควรเผื่อใจไว้สักนิดเพื่อรักษาความสุขของตัวเองด้วย
ไม่เห็นจะมี แม่คือสายพันธุ์อะไรอ่ะ
มันคือสายพันธุ์ที่พี่มาชอบ
สายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์อะไรนะ จำชื่อไม่ได้
เอ๊ะมันเล็กเหรอ
ใช่ อินโดมินัสเร็ก
เอา เอาอีกแล้วอินโดมินัสแล้วอีกแล้ว
อ้าวแล้วหนูอยากเอาอะไรอ่ะ
เอาตัวอื่นที่มันไม่ซ้ำกันมั่ง
โอเคได้เอาวันหลังนะ แล้วพรุ่งนี้อยากได้อะไร พรุ่งนี้อยากฟังเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืมอัลโลซอรัส
อัลโลซอรัสที่ใจดีอะเหรอ
ใจน้อย
อัลโลซอรัสใจร้ายเหรอ อัลโลซอรัสกินเนื้อเหรอ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่จดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ลืม อัลโลซอรัสอ่ะ ได้ เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ เพราะแม่จะอ่านหนังสือต่อครับ
ดูที่จี ดูที่จี